ง่ายๆฝึกโยคะกับจอยที่บ้านเหมือนเป็นโยคะเบื้องต้นคลายอาการปวดหลังนะคะ ทีนี้วางมือวางเข่าค่ะอยู่ในท่า all four ค่ะ tabletop ของเรานั่นเองเนาะจัดตำแหน่งนะคะข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่เข่าอยู่ใต้สะโพก นิ้วมือกลางกว้างค่ะ นิ้วชี้นิ้วกลางชี้ตรงไปด้านหน้าค่ะ กดน้ำหนักให้ทั่วฝ่ามือนะ หลังเท้าราบลง เราจะทำ cat cow ค่ะ บริหารกระดูกสันหลังเป็นท่าที่ดีในการบริหารกระดูกสันหลังค่ะหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องเชิดหน้าขึ้น ค่อยๆไล่แบบ สะโพกอกแล้วหน้าเป็นระดับสุดท้ายหายใจเข้าโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ หายใจเข้ากระดกก้นขึ้นยกก้นขึ้นหย่อนหน้าท้องเชิดอกเชิดขาขึ้นค่ะ หลังแอนแอนนะคะ cow pose ค่ะ หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังค่ะสูบสะดือตามองที่สะดือ ค่อยๆเคลื่อนไหวตามกันจังหวะการหายใจนะหายใจเข้า ไม่ต้องหันมายิ้มแบบนั้นนะ จะอยากให้ทุกคนทำแล้วรู้สึกสบายเฉยๆนะ โก่งหลังเก็บคางชิดอกหายใจออก ใช่ง่ายที่มีประโยชน์มากเลยนะ สามารถใช้ท่านี้ในการออกได้หายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ cat pose หายใจเข้าแอนหลัง เชิดหน้าขึ้น หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ นั่งลงทับส้นเท้านะคะหายใจเข้าส่งแขนสองข้างขึ้นหาเพดาน หายใจออกบิดลำตัวไปทางขวาค่ะเอามือซ้ายจับหัวเข่าขวาแล้วมือขวาประคองไว้ด้านหลังค่ะบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ หายใจเข้ากลับมาด้านหน้าชูมือขวาขึ้นค่ะ หายใจออกเอียงตัวไปทางซ้าย ยืดแขนขวาให้ตึงเดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า ให้รู้สึกยืดที่เอวข้างขวาชายโครงขวานะ หายใจเข้าลดมือลงค่ะผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าชูสองแขนขึ้น หายใจออกบิดไปทางซ้ายมือขวาวางที่หัวเข่าซ้ายมือซ้ายวางไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นหายใจออกบิดลำตัวบิดจากแกนกลางลำตัวนะ บิดหนึ่งบิดสองบิดสาม ตามเลขเลยนะบิดหนึ่งก่อนบิดสองตามแล้วบิดสามตามค่ะ หายใจเข้ากลับมาด้านหน้าค่ะ ชูแขนซ้ายขึ้นหาเพดานหายใจเข้าหายใจออกเอียงไปทางขวาค่ะ ยืดเส้น ด้านซ้ายทั้งเส้นเลยนะท่านี้นะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆสัก3 รอบลองหายใจ กลับมาตรงกลางค่ะ คล ค่ะ หายใจเข้ายกหัวไหล่ขึ้นหาหูหายใจออกทิ้งไหล่ลงค่ะทำสัก10 รอบค่ะเริ่ม1 2กำมือช่วย3 4 5 6 7 8 9 10ช่วยนี้ท่านี้ช่วยกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่สะบักช่วยให้แข็งแรงขึ้นนะคะฝึกเป็นประจำจะดีมากเลยนะแก้อาการปวดคอเรื้อรังได้ดีมากเลยนะท่านี้ฝึกบ่อยๆอีก สัก10 รอบไหวไหมเอ่ย ใครที่รู้สึกว่ายืดหยุ่นดีเนาะกำมือช่วยเวลาทิ้งลงแล้วเราคลายยกไหล่ขึ้นทิ้งแบบนี้นะคะอ่ะเริ่ม10 รอบนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวเรายืดหลังส่วนบนอีกนิดนึงก่อนจะเปลี่ยนท่านะคะเอามือขวาสอดใต้แขนซ้ายค่ะ ลดหัวไหล่ขวาลงค่ะวางขมับขวาลง มือซ้ายขยับขึ้นเหนือศีรษะค่ะ แล้วส่งแรงบีบตามองลอดใต้แขนซ้ายค่ะ บีบลำตัวขึ้นหาเพดาน ดึงสะโพกกลับมานะให้ตั้งอยู่เหนือหัวเข่านะสะโพกไม่เอ็นไปทางซ้ายนะ สะโพกกับเข่าตั้งฉากกันนะคะ สะโพกอยู่เหมือนท่าโต๊ะเลยนะหายใจเข้า หายใจออก มองใต้หัวไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดาน รับรู้ถึงความรู้สึกยืด หลังบนกันนะคะ แล้วค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ มืออยู่ใต้ศอกค่ะแล้วยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ กลับเป็นท่าโต๊ะเหมือนเดิมค่ะหายใจเข้า เอามือซ้ายลอดใต้แขนขวา ลดไหล่ซ้ายลง วางศีรษะข้างซ้ายลงวางขมับด้านซ้ายลง แล้วเดินมือขวาขึ้นด้านบนค่ะยกมือเป็นรูปถ้วย ขายังอยู่ที่เดิมนะขาไม่ได้ไปไหนนะ แล้วบิดลำตัวมองขึ้นหาเพดานนะคะตามองลอดใต้แขนขวาขึ้นหาเพดาน ดึงสะโพกกลับมาตั้งอยู่เหนือเข่านะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว เราเป็นความรู้สึกของร่างกายรับรู้ว่าการบิดตรงไหน กล้ามเนื้อตรงไหนที่โดนบิด ตรงไหนที่โดนยืด แล้วค่อยๆเดินมือขวากลับมาใต้ข้อศอกค่ะแล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา กลับมาสู่ท่าโต๊ะนะคะ ทีนี้เราจะเดินมือขึ้นไปหนึ่งก้าว ตั้งนิ้วเท้าด้านหลัง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกเข่ายกสะโพกมือผลักพื้น ยืดหลังออกยาวๆส่งสะโพกขึ้นด้านบน เราจะไม่ขยับมือใกล้เท้าแล้วนะ มือผลักออกมายืดหลังออกค่ะส้นเท้ายังไม่ต้องติดพื้นก็ได้ค่ะ หมุนต้นแขนออกนิดนึงเหมือนเราจะกดรักแร้ลงหาพื้นนะการสะบัดออกกว้างๆ กดหน้าท้องลงหานะคะ ถ้าไหว ค่อยๆดันต้นขาไปด้านหลังแล้วค่อยๆกดส้นเท้าลงหาพื้นค่ะไม่ไหวอยู่แค่นั้นก็ได้ค่ะลอยส้นเท้าก่อนก็ได้ โอ้โห เส้นใต้ขาค่อนข้างจะยืดเลยนะท่านี้นะเราจะรู้สึกตึงที่ส้นเท้าค่ะ ที่น่องด้านหลังได้ทำงานค่อนข้างดีเลยนะ หายใจเข้าค่ะลงไปด้านหน้าค่ะ เป็นแพลงค่ะ หัวไหล่ตรงกับข้อมือค่ะ หายใจเข้าไปด้านหลัง โค้งสะบักขึ้นนิดนึง กดก้นกบลง
ก้นไม่โด่งนะคะ
สะโพกอยู่แนวเดียวกับกันกับไหล่หรือต่ำกว่าเล็กน้อยค่ะหายใจเข้าลงไปด้านหน้า หายใจออกค่อยๆงอศอก ลดลำตัวลง วางหน้าท้องลาบเท้า หายใจเข้า ยกศีรษะขึ้น ยกอกขึ้น ดันลำตัวขึ้น สุดท้ายครอบบ่าค่ะหายใจเข้า หายใจออกวางอกวางหน้าผาก
หายใจเข้าดัน
ลำตัวยกขึ้นค่ะครอบบ่าอีกรอบค่ะ หายใจออกวาง
ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ หายใจเข้า
ยกลำตัวยกอกขึ้น หายใจออกวาง
ขยับมือมาอยู่ใต้ข้อศอกค่ะ หายใจเข้ายกอีกรอบค่ะ
เมื่อยกอุ้งเชิงกรานขึ้นมาจนลอยนะ ให้กดกระดูกหัวหน่าวลงที่พื้นนะ เปิดไหล่ไปด้านหลังค่ะดึงสะดือเข้าหา พื้น ประคองหลังไว้ค่ะ ตั้งเท้าด้านหลังถอยสะโพกกลับไป แล้วนั่งลงทับส้นเท้าสู่ท่าชายโพสค่ะ
วางศอกลงที่พื้นสบายๆ เข่าออกกว้างจะช่วยให้หายใจง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้าใครฝึกมานานแล้ว หัวเข่าชิดกันได้เลยให้หน้าท้องติดกันกับหน้าขากับหัวเข่าได้เลยนะคะ เลือก option ที่ตัวเองรู้สึกสบายนะ slow down ก่อนเริ่มฝึกค่ะ แล้วค่อยๆดันพื้นยกตัวกลับขึ้นมาค่อยๆขึ้นนะอย่าหน้ามืดนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ